ครอบครัวสุดเศร้าเผาแล้วหมอปอเสียชีวิตปริศนาทั้งที่ก่อนหน้านี้แข็งแรงดีจากกรณีการเสียชีวิตของหมอปอหรือพตป.กันสุดาวิชัยศึกแพทย์แผนไทยประยุกต์ทั้งที่ก่อนหน้านี้เป็นคนที่แข็งแรงมาตลอดโดยเพื่อนสงสัยว่าจะเกี่ยวกับการที่หมอปอไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่3หรือไม่เพราะหลังจากที่หมอปอไปฉีดมาก็มีอาการก่อนจะเสียชีวิตดังกล่าวตามที่เสนอข่าวไปแล้วล่าสุดวันที่ 12 มกราคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อหนึ่งประเสริฐได้เผยแพร่ภาพพิธีฌาปนกิจศพของพตป.กันสุดาวิชัยศึกแพทย์แผนไทยประยุกต์ที่วัดหลวงตำบลวังเย็นอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีพร้อมระบุข้อความว่าฌาปนกิจหมอปอพทป.กันสุดาวิชัยศึกแพทย์แผนไทยประยุกต์ผู้มีรอยยิ้มอันแสนสดใสร่าเริงชีวิตคนเรามันเท่านี้นะเป็นหมอเป็นคนไข้หรือใครๆก็ไม่พ้นสัจธรรมข้อนี้จริงๆกายสังขารที่ทอดเบื้องหน้าไม่สามารถคงความสดใสของแกไว้ได้แต่เสียงอันแสนสดใสสุดแสนร่าเริงและคึกคักของแกจะเป็นภาพที่ชัดเจนถูกตราตรึงไว้ในใจของพ่อของญาติพี่น้องคนไข้และเพื่อนๆทุกคนตลอดไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ